สวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับ คุณธีรศักดิ์บัวศรี
ครับผม
สวัสดีฮะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสมชาย แช่มประเสริฐ วันนี้เราก็ได้เจอกันอีก
ครับผม
มีอะไรที่จะ
ก็
ซักถามบ้างวันนี้
โอ้ครับท่านอาจารย์ วันประกวดพระของ TSTi นี่ใกล้เข้ามาแล้วครับ วันที่ สามสิบ มีนานี่จริงๆแล้ว อยากให้อาจารย์เพิ่มเติมให้หน่อยเถอะว่าในงานวันนั้นมีอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดต่างๆอยากให้อาจารย์ให้ความกระจ่างอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า แฟน แฟนๆที่สนใจงานนี้เยอะมากนะครับ สอบถามเข้ามา ก็ต้องรบกวนท่านอาจารย์นะครับ
ครับ ผมก็จัดในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ เป็นวันอาทิตย์
ครับ
ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือ จังหวัดสมุทรปราการ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
ครับ
จัดโดย TSTi โดยสถาบันของเรา โดยมีชื่องานว่าคืองานประกวดพระเครื่อง ด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ TSTi ประเทศไทยครั้งที่ สิบ
ครับ
นี่คือชื่องาน
อืม
นะครับ เราจัดมา สิบ ครั้งแล้ว ปีนี้พิเศษสุดเลยว่าคนที่ส่งพระ หนึ่งร้อย องค์
ครับ
จะได้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินแท้ๆจากชาวบ้านมาจากบางคลานนะ วัดเนี้ย
อืม
แท้ๆเลยหนึ่งองค์ สวยๆงาม เพราะฉะนั้นถ้าท่านมาส่งเนี่ย เราคิดค่าพระที่ส่งเนี่ยนะฮะ องค์ละหกร้อยบาท
อืม ครับผม
ครับ โดยซื้อคูปองเข้าไป
ครับผม
นะครับ มีกี่องค์ก็องค์ละหกร้อย
ครับ
พอประกวดเสร็จ เราใช้เครื่องเทคโนโลยีไปตรวจสอบก่อนที่จะให้กรรมการรับพระ นะฮะ เราเอากล้องจุลทรรศน์ไปตรวจสอบ ถ้า ตรวจแล้วว่าพระทันอายุในยุคที่แต่ละพระนั้นนะฮะ แต่ละพระเครื่องนั้น
ครับผม
พูดง่ายพระแท้นั่นเอง
อ่า
เราถึงจะให้ เข้าไปส่งประกวด
อืม
แต่ถ้าพระเราตรวจแล้วไม่ทันยุคไม่แท้ ก็ให้เปลี่ยนองค์ใหม่ได้ ให้เปลี่ยนพระองค์ใหม่ได้จนกระทั่งว่าเจอองค์แท้นั่นแหละฮะ
อ๋อ
ทางนั้นท่านก็ต้องเตรียมพระไป มากองค์เหมือนกัน
ครับ
นะ เพื่อที่จะเปลี่ยนพระ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาไปสิบเรารับสิบไม่ใช่นะ มันอยู่ที่ว่าพระแท้หรือไม่แท้
ครับ
อืม
แต่เราต้องตรวจแท้ทางวิทยาศาสตร์ของเรา นะครับ
เป็นเบื้องต้นก่อน
เป็นเบื้องต้น อันนี้คือสิ่งที่ อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเกิน สิบห้า องค์ส่งนะฮะ เราก็ได้หนังสือหลวงพ่อเงินหนึ่งเล่ม
โอ้ครับอืม
นี้ก็มูลค่าของหนังสือก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ท่านได้เอาไปอ่าน แล้วท่านก็จะได้เก็บหลวงพ่อเงินที่เป็นพระแท้ได้นะฮะ อ่านจบเล่มท่านสามารถเก็บหลวงพ่อเงินที่เป็นพระแท้ได้ พระแท้ก็ต้องมีพุทธคุณนะ ตรวจทางวิทยาศาสตร์แล้วเราวัดพลังงานให้
ครับผม
พุทธคุณแน่นอน นี่อันที่สองนะฮะ อันที่สามคนที่ส่งพระเข้ามากเนี่ย
อืม
นะฮะ เราก็จะมีถ้วยเกียรติยศนะ เป็นถ้วยเกียรติยศมอบให้ท่าน มีทั้งส่งเข้ามากสุด ส่งหลากหลายนะฮะ มีหลายถ้วยรางวัล ซึ่งถ้วยรางวัลนี่ก็เป็นของท่านพลอากาศเอกภูดิต มหาลวิเดชากร กับพลอากาศโทจักริดถนอมคุณบุตร ท่านเป็นผู้มอบ
อืม
ครับ
ถ้วยให้ แล้วก็ท่านก็มามอบรางวัลให้อีกด้วยมอบถ้วยด้วยมือท่านอีก
ช่วยให้ ด้วยมือ โอ้โห
อ่า
เป็นถ้วยของท่าน
ครับ
นะครับ เนี่ย นี่คือสิ่งดีๆ อาหารการกินก็ฟรี เครื่องดื่มอาหารฟรีครับ นี่คือจุดหลักๆของ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มี Champ of the Champ
โอ้
ถ้วย Champ of the Champ หมายถึงว่า พระท่านได้รางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะดูว่าหนึ่งของหนึ่งเนี่ย มีกี่องค์เราก็จะติดให้คือหนึ่งของหนึ่ง
อืม
Champ of the Champ
ครับ
ครับ นี่คือเราจัดไม่เหมือนใครครับ
อาจารย์ครับการเดินทางแล้วก็เรื่องของที่จอดรถจอดลานี่สะดวกสบายไหมหรืออะไรยังไงครับอาจารย์
โอ้สะดวกสบายมากฮะ ถ้าท่านมารถส่วนตัวเนี่ย มีที่จอดเกิน สามร้อย คันขึ้นไป สามถึงห้าร้อย คัน ณ ที่สโมสรนะครับ สะดวกสบายหรือท่านจะเดินทางโดยรถไฟฟ้านะฮะ บี ที เอส เนี่ย มาก็มาลงที่สถานีโรงเรียนนายเรือนะ ท่านลงไปฝั่งเรียนนายเรือ เราก็จะมียานพาหนะสำหรับรับส่งให้ท่านเข้างานเลย
โอ้
นี่เราจะบริการให้ หรือว่าท่านจะมารถเมล์รถเมล์สายที่มันผ่านสุขุมวิทเนี่ยบอกเลยมาปากน้ำท่านดูรู้ ถ้าเป็นเบอร์เก่าๆก็จะเป็น หนึ่งศูนย์สอง ห้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ ห้าสามหก ลักษณะ ห้าสามหก แล้วก็เบอร์ ยี่สิบห้า
โอ้นี่ผ่านผ่านทุกคัน
พวกนี้ผ่าน
อ่า
ครับผ่านที่ว่ามาสายเข้าปากน้ำ
ครับผม
สะดวกสบายครับ การเดินทาง
แล้วคนที่มารถไฟฟ้านี่ต้องมาลงที่สถานีไหนครับอาจารย์
สถานีโรงเรียนนายเรือ
อ๋อแล้ว
นั่งมาเลยครับ เป็นสถานีโรงเรียนนายเรือท่านลงเลย ลงเสร็จแล้ว ก็จะมีรถพาหนะรับไป
ไปที่งาน
ครับแต่ต้องลงฝั่งทางโรงเรียนนายเรือนะ
อืมครับผม
ครับครับสะดวกครับมาเลยครับ เราเปิดแปดโมงเช้าปิดรับพระบ่ายสาม
ครับผม
นะฮะปิดรับพระนะบ่ายสามเสร็จแล้วในช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงกรรมการก็จะเข้าไปติดรางวัลนะฮะดูพระติดรางวัลเสร็จแล้วก็คืนพระ
ครับผม อืม
ให้กับสมาชิกแล้วก็ขึ้นรับรางวัลใครรางวัลที่หนึ่งก็จะมีถ้วยให้นะรางวัลที่หนึ่งมีถ้วยให้หลังจากนั้นเสร็จทุกองค์ก็จะมีใบเซอร์
ครับผม
แบบนี้ให้ทุกองค์นะฮะ
ครับ
อืม
ถึงแม้ไม่ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งก็จะมีใบเซอร์ตามไปให้
อืมครับผม
นะครับใบเซอร์ตามให้ทุกองค์ครับเฉพาะในงาน
ท่านอาจารย์ครับชนิดของพระประเภทของพระเนี่ยยังไงมาครับที่จะสามารถส่งเข้ามาประกวดในครั้งนี้เป็นพระอะไรบ้าง
ครับผมจะพูดรวมๆเลยนะฮะพระสมเด็จพระจันโต ของท่านออกวัดไหนก็แล้วแต่
อืม
ครับ
ทั้งทั้งอยู่ในกุทั้งไม่ได้อยู่ในกุ
อืม
รับหมด
รับมาได้หมดเหรอครับส่งได้หมด
ครับของสมเด็จโตนะฮะไม่ว่าท่านจะไปออกที่วัดไหนนะฮะบรรจุกุวัดไหนรับหมด
อืม
พระวังหน้ารับหมด
อืมครับ
เครื่องเอ่อ พระหยกของท่านก็รับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
พระหยกที่เป็นหยกของสมเด็จโตนะฮะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ วังหน้าที่ประดับเพชรพลอยต่างๆขอให้ทันยุคท่านนะเรารับหมด
อ่า ครับ
มันมีทั้งทันและไม่ทันถ้าทันทุกท่านเรารับหมด
อืม
ครับอันนี้คือสมเด็จนะฮะ
พระสมเด็จ
ครับจากนั้น ก็จะเป็น พระกุ พระกุก็คือกุโบราณน่ะตั้งแต่ สามสี่ร้อยปีขึ้นไปเป็นพันปีขึ้นไปอ่ะทุกเนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อชินไม่ว่าจะเป็นเนื้อดิน
อืม
นะฮะเรารับหมด
อืม
นะฮะ พระกุก็ยกตัวอย่างเช่นพระรอด ถูกไหมฮะ
โอ้ลำพูน
ลำพูนพระสุโขทัยพระกำแพงเพชรพระผงสุพรรณพระนางพญา
ครับ นางพญา
นะฮะหรือพระยุคทวารวดีต่างๆเนี่ยเรารับหมด นะครับนี่คือ อยู่ในชุดพระกุ เสร็จแล้วก็จะมีหลวงพ่อเงิน ก็จะเป็นพวกรูปหล่อหลวงพ่อเงินหรือเหรียญ เหรียญ หลวงพ่อเงินเหรียญจอบหลวงพ่อเงินแต่เป็นหล่อ
อืม
ทองเหลืองนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเงินน่ะท่านทำด้วยโลหะทองเหลืองเท่านั้น
อืม
นะครับในยุคนั้นนะฮะ
ครับ
นี่ก็จากนั้นก็จะมีหลวงปู่ทวด นะฮะหลวงปู่ทวดก็คือตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยเก้า
ครับ
ทุกเนื้อทุกพิมพ์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโลหะไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็น พระ เนื้อ
ไม่ว่า
ดินเนื้อว่านเนี่ยนะฮะผสมกันนี่เรารับหมด แล้วก็จะมีเหรียญคณาจารย์เก่าๆนะฮะเหรียญคณาจารย์เก่าๆยุคเก่าหลวงปู่เอี่ยมนะฮะหลวงพ่อกัน
ครับผม
หลวงปู่สุข
อ่า
ต่างๆอย่างนี้ฮะเรารับหมดในเหรียญคณาจารย์เก่าๆแล้วก็จะมีพระกิ่ง
อ่า
นะพระกิ่งเรารับแล้วก็เครื่องรางของขลังเราก็รับนะฮะ
ครับผม
แล้วก็พระปิดตาชุดปิดตาเนี่ยสายชลบุรีสายนครปฐมหรือในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเรารับหมดขอให้เป็นพระปิดตารุ่นเก่าๆนะครับเป็นเก่าแล้วก็จะมีหลวงปู่ทิมบ้างเราก็รับของวัดละหารไร่นะฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
นี่คือล่าสุดก็คือหลวงปู่ทิมนะฮะท่านมีท่านนำมาเลยนะฮะบางครั้งเนี่ยมันไม่มีในรายการเราก็เพิ่มให้
อ่า
ขอให้เป็นพระที่ว่าเราดูแล้วแท้
โอเคท่านอาจารย์ครับคำว่าพระที่จะได้ Champ of the Champ เนี่ยจริงๆแล้วเอ่อถ้วยเนี้มันจะมีอยู่กี่กี่ถ้วยครับ Champ of the Champ เนี่ยจะมี
ก็เราก็จะมีเป็นพระอย่างสมเด็จโตอย่างนี้เรามีพระปิดตาเรามีพระกุเรามี
อืม อื
หลวงปู่ทวดมีก็มีทุก
ม เป็นประเภทไป
ครับ
ครับเป็นประเภทให้ครับ
เนาะ ครับผม
พระเหรียญเราก็มีให้
นะครับอืม
อย่างเงี้ยฮะพระกิ่งเราก็มีให้ครับหลวงพ่อเงินเราก็มีให้นี่ครับเป็นอย่างนั้นครับครอบคลุมหมดครับ
ครอบคลุมครอบคลุมนะครับ อืมก็จะเป็นแชมป์ในสายของเขาแหละนะครับ
เป็นสายของเขาครับ
นะครับ เห็นบอกว่าคนที่ส่งพระมากที่สุดนี้ก็ยังจะมีรางวัลเป็นเป็นถ้วยรางวัลหรืออะไรยังไงให้ครับอาจารย์คนที่ส่งพระมากๆเลยนะ
อ๋อส่งพระมากๆนอกจากท่านได้ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วท่านก็ได้ถ้วยแล้วถูกไหมฮะ
ครับผม
ครับ
บางครั้งท่านอาจจะได้ champ of the champ ก็ได้
ด้วยนะครับ
อ่านั่นก็ไม่แน่ใช่ไหมท่านอาจจะได้ก็ได้
ครับผม
champ of the champ
อืม
เสร็จแล้วท่านก็จะได้ถ้วยเกียรติยศรางวัลเกียรติยศอีกที่ว่าส่งมากที่สุด
ครับผม
แต่เราก็จะมีส่งมากที่สุดในมีอยู่ลำดับหนึ่ง สอง สาม
ครับ
นะจากนั้นก็จะมีพระส่งมากหลากหลายพระหรือว่าพระที่เดินทางไกลคนที่เดินทางไกลมาส่งอ่ะเราก็จะมีถ้วยเกียรติยศให้
ให้ด้วยอ๋อครับผมท่านอาจารย์ในงานนี้เอ่อบางคนก็รู้ว่าตัวเองเป็นมีพระแท้แหละแล้วก็เข้าประกวดแล้วเขาอยากจะให้อาจารย์ช่วยเช็คพลังจับพลังให้หน่อยว่าพระองค์นี้มีพุทธคุณด้านไหนเนี่ยในงานนี้มีบริการไหมท่านอาจารย์
ครับ มีครับผมนี่แหละก็นั่งอยู่ผมก็จับ
ครับ
พุทธคุณพลังงานให้เราก็ได้ใช้ใช้เครื่องมือของเราคือดาวซิ่งในการตรวจวัดคือเห็นด้วยตา
อืม ครับผม
ครับ
นะฮะก็เห็นว่าพระถ้ามีพลังงานเนี่ยปกติมันจะมองไม่เห็นด้วยตาแต่เครื่องมือเราเนี่ยทำให้ คนที่ครอบครองพระได้เห็นว่าพระตัวเองมีพลังงานยังไง เครื่องมือเราก็จะเคลื่อนเคลื่อนไหวให้เห็น
อื
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นพลังงานของพระจริงๆนะ
มตัวเช็คให้
มันเกิดขึ้นจริงพระพระไม่มีพระไม่แท้ไม่มีพลังงานเลยนะฮะ
ครับ
เครื่องมือมันก็จะนิ่ง
อืมครับผม
เหมือนกับว่าเราเอาไฟเนี่ย ถ้าเราวัดโวลต์ใช่ไหมฮะมันก็มีอ่าขึ้นถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
เกรดก็ขึ้น หรือว่าเป็นดิจิตอลเลขก็ขึ้น
ครับ
แต่ถ้าไฟดับมันก็เป็นศูนย์วัดยังไงก็ไม่ขึ้น
อ่า
เหมือนกันพระก็เหมือนกัน
อืมครับ
ถ้าไม่มีพลัง ถ้าไม่มีพลังงานเนี่ยคือเป็นศูนย์นะเครื่องมือจะนิ่ง
อืมครับผม
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสมนาคุณจากท่านอาจารย์นะครับสำหรับ
ครับแล้วก็นอกจากนั้นอีกนะ ในงานเรายังมีมีการมอบพระเครื่องให้อีกนะฮะสำหรับผู้ที่เข้าร่วมร่วมงานพระเครื่องเราก็จะมีใบรับรองของ TSTi ให้ด้วย เป็นพระสมเด็จ
ครับผม
วัดกลางคลองข่อย
อืมครับ
ส่วนใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็จะมีพระอื่นปนไปด้วย
อืม อืมอืม
นอกจากนั้นก็จะมีอาจารย์เงินมาจากวัดศรีศรีวังม่วง
อ๋อโอเคท่านนี้จะมาบ่อย
ท่านก็จะเอาหนังกองนะฮะที่ที่คนใช้แล้วนะค้าขายดีมาก
ครับ
ท่านจะเอามา
อืม
แจกในงานเลย
อืมครับผม
ครับ
แจกในงานทุกคน
ครับ
นะครับ
อืม
นี่คือพิเศษ
พิเศษให้โอเค
ครับ ท่านก็จะได้สิ่งดีๆ มางานนี้ได้ที่สิ่งดีๆนะครับ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ กรรมการเราก็มีผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดเราคัดมาหมดแล้วที่เข้ามาเป็นกรรมการในการตรวจพระให้รางวัลนะครับ เชื่อถือได้ เพราะกรรมการก็อยู่กับเรามาตลอดสิบครั้งนี่แหละครับ ก็อยู่กันมา
อืมครับผม
เราไม่เคยเปลี่ยนหน้ากรรมการ
ครับ
นะครับ ไม่เหมือนที่อื่นอาจจะเปลี่ยนแต่ของเราไม่เปลี่ยน เพราะว่าเราถือว่าเป็นมาตรฐานแล้ว
อ่า
ครับ
ครับครับ
เอออาจารย์นะพระบูชาเนี่ยส่งประกวดได้ไหมครับ
ได้ครับพระบูชาก็ได้ครับ
เลยครับ อืม
เครื่องรางของขลังก็ได้หมดนะครับ
ครับ
เครื่องรางของขลังด้วยนะครับอืมครอบคลุม
เข้ามา ครับเครื่องรางของขลังด้วยครับนำมาเลยครับ ท่านมีอะไรนำมาแล้วก็ ถ้ามันไม่มีในรายการเราเพิ่มให้ ขอให้ทุกอย่างเป็นของแท้
ครับ
ครับ <laughs> ไม่แท้เราไม่รับ
ก็ขอ
มีอะไรมีอะไรจะถามอีกไหมเกี่ยวกับการประกวดถ้าไม่มีผมอยากจะให้คุณธีรศักดิ์คุณสมชายเชิญชวน เอฟ ซี
ครับผม
นะหรือว่าผู้ที่นิยมพระเครื่อง
ครับ
มาในงานเราเลย เพราะว่างานเราเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว TSTi ครับ
ก็ต้องขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเท่าที่ท่านได้ฟังจากท่านอาจารย์ไปเนี่ยต้องบอกว่างานประกวดพระของสถาบัน TSTi นี่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับถ้าท่านพลาดงานนี้ก็ถือว่าท่าน พลาด เรื่องใหญ่ไปละสำหรับคนที่นิยมชมชอบพระ มาร่วมกันให้ได้ครับ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ ที่ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือ ถนนสุขุมวิทสมุทรปราการ เป็นงานประกวด พระเครื่องด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์นะครับ ประเทศไทยครั้งที่ สิบ ของสถาบัน ก็เรียนเชิญครับนะครับ ทุกท่านครับ
ครับ
ผมเองก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ให้มางานประกวด พระเครื่องทางวิทยาศาสตร์ ของสถาบัน TSTi ที่จัดขึ้นโดยอาจารย์อารามเรืองฤทธิ์ แล้วก็ผมเองเนี่ยเป็น เอฟ ซี ได้มา ส่งพระประกวดหลายครั้ง ทุกครั้งที่มาเนี่ยผมมีความรู้สึกสบายใจ เพราะว่า คือได้รับความเป็นธรรม ทุกอย่างพิสูจน์ได้ตรวจสอบได้ คือไม่มีพรรคไม่มีพวกท่านสามารถ สบายใจได้เลยครับ แล้ววันนั้น ก็จะมีกิจกรรม หลายอย่างนะครับ แล้วก็ท่านก็จะได้ได้รับของกำนัน กลับไปด้วยครับ แล้ววันที่ประกวดเนี่ยจะเป็นวันที่วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ขอให้ท่านเดินทาง มาที่ทางสถาบัน ที่จัดโดยจัดขึ้นที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือถนนสุขุมวิทจังหวัดสมุทรปราการเดินทางมาสะดวกมากครับ ตามที่ท่านอาจารย์ได้แนะนำให้นะครับครับขอบคุณครับ
ครับ ก็อย่าลืม สามสิบ มีนา สองห้าหกแปด แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือ จังหวัดสมุทรปราการ พบกันนะครับ ครับ งั้นก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ